สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ข้าวเปียกเส้นเบิ่งในถุงละยี่สิบบาทป๊าดที่โทเอ่ออันนี้เป็นสูตรทางแถวยโสธรเพิ่นมักใส่อันก้านคะน้านำนะคะ ทุกคนจ๋าก็จะมีอ่าน้ำซุปเขาทำด้วยอ่าไก่แล้วก็จะมีหมูยอใส่ไข่นำนะคะ ทุกคนจ๋านี่มาเด้อแซ่บๆถุงละยี่สิบบาทป๊าดที่โทให้หลายขนาด
ก็ได้
อืมคุ้มค่า
ก็ได้
แซ่บเด้อยี่สิบบาทก็แซ่บได้เอาใส่หลายๆ เป็นคนมักนัวๆ
ได้ของ
เส้นเล็ก
ว่าเทียละสามสี่รอบ
อืมของคอลื่นคอขนาดเลยทุกคน หอมกลิ่นพริกไทย อือหือ แถวบ้านข้าพเจ้าพักข้าเจ้าสิใส่ต้นหอมผักชีนะคะ อันนี้เพิ่นใส่คะน้าค่ะเพื่อน แล้วแต่ไผสิปรุงไปเนาะเพื่อนเนาะ ปรุงตามใจชอบของตัวเองแย่อืมเส้นเหนียวนุ่มอยู่เด้ทุกคน ทานง่ายๆ ใส่ไข่ห้าบาท เส้นยี่สิบบาท เบิ่งให้หลายหลาย หมูยอก็ได้พุ่นน่ะ หมูยอก็ได้ เนื้อไก่ก็ได้ หัวไชเท้าก็ได้ ผักคะน้าก็ได้ป๊าดที่โทแซ่บน่ะหมูยอให้ตั้งหลาย ป๊าดที่โทหมูยอให้ตั้งหลายอีหลีได้นี่อืมหัวไชเท้าอืมอ๋อที่โทมาบ้านยโสธร <laughs> มีเด็กมองหน้าอืมแซ่บๆเลยนะทุกคน ปรุงรสออกให้มันสมๆนัวๆปลาร้าน้ำปลาอืม อืม ก๋วยจับยวนหรือก๋วยจับเวียดนามหรือข้าวเปียกเส้นซื่อที่แล้วแต่คนจะเรียกคนจะเอิ้นเว้าเอานะคะ อือหือ อ๋อดูบ่ หลายหลายหลาย ยี่สิบห้าบาทเนี่ย คุณน่ะ อืม ตักลงไปตอนมองใดก็เจอแต่ หมูยอ <laughs> อือหือ สุดยอดความแซ่บ นี่โครงไก่เพิ่นเอามาสับๆแบบนี้เพื่อน ป๊าดทีโถ <laughs> กินง่ายอยู่ง่าย มื้อนี้ แต่งหน้าเข้มๆ เขียนคิ้วเส้นใหญ่ๆ เขียนคิ้วเส้นใหญ่ๆย้านหมู่บ่เห็นคิ้ว <laughs> อือหือ อืม มื้อใดก็กินแต่ตำบักหุ่ง อ้างพี่อ้างน้องมื้อนี้ขอกินข้าวเปียกเส้น กับข้าวเปียกเส้น พู้นน่ะ อ้างหมู่พู้นน่ะ ยี่สิบบาทถ้วยบักใหญ่กินไปตั้งหลายก็ยังบ่เบิดอยู่ อ๋อพู้นน่ะ เบิ่งแหน่กินตั้งโดนกินไปตั้งห้านาทีหกนาทีก็ยัง <laughs> คือเก่าอยู่หลายคักหรือมันอืด <laughs> พู้นน่ะหมูยอก็ยังตั้งหลายพู้นน่ะแหม อย่าพึ่งเด้มีเด็กน้อยเพิ่นเป็นมาเปิดแข่งข่อยอย่าพึ่งเด้อเจ้าอย่าพึ่งเล่นเกมหั่น อืม บอกยากเด้เด็กน้อยซุมื้อนี่อย่าพึ่ง บอกว่าแนวใดมื้อวานนี่กินช็อกโกแลตน่ะให้เว้าง่ายๆเว้าม่วนๆกินช็อกโกแลตแล้วก็อารมณ์ดีเขาบอกกินช็อกโกแลตแล้วสิต้องอารมณ์ดีฮู้บ่ อืมหมูยอเพิ่นน่ะเพื่อน หลายๆ สิได้ไปต่อหลังไมค์คือเก่าซั่นตั่วนี่เนาะ อู้คำใหญ่ๆ อือหือ คำตาสวด อือหื ม กสิขออำพาลาจากก่อนเพื่อนจ้ามีเด็กน้อยเพิ่นอยากเล่นเกมเพิ่นแนมเบิ่งหน้าแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องน้อยๆช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บด้วยพุ่นนะโอ้หลายแฮงโพด หลายโพด อืม คุณนะ เสียงรถกระได เอาแถมอีกคำหนึ่งเด้อ แถมเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ ไปก่อนจ้าจ้าบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ